สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำเครื่องรางวัตถุมงคล มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในเครื่องรางของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบแปดนิ้ว ยาวรวมด้ามและฝักสิบสามนิ้ว เก่าธรรมชาตินะคะ เก่าเดิมๆ ทั้งด้ามและฝักเลย ดูใบมีดข้างในนะคะ รวมด้ามฝักสิบสามนิ้ว ใบมีดเป็นเหล็กดำนะคะ สันมีดฝังตะกรุดไว้ สนิมขึ้นตามกาลเวลา ตอกลายเสมาเปลวเพลิง กลั่นแน่นนะคะ ต้องการจะทักทาย ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ยาวรวมด้ามและฝักสิบสามนิ้วนะคะ เฉพาะใบก็แปดนิ้ว ทักทายกันเข้ามาได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ